คลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการทำเมล็ดยิมโนไว้ขายเพื่อสร้างรายได้จากงานที่เรารัก นี่คือยิมโนคาไลเซียม นกเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ฝักเมล็ดที่สามารถเก็บได้จะเป็นฝักเมล็ดสีชมพูแบบนี้ค่ะ ต้นนี้นกตั้งชื่อไว้ด้วยนะคะ เป็นชื่อเพื่อไว้เรียกเล่นๆ แล้วก็เราจะได้จดไว้ในซองง่ายๆนะคะ เก็บไว้ว่าเราได้มาจากต้นนี้ ฝักสีชมพูปลิแตกแบบนี้สามารถเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือกระชอนตาถี่ค่ะ อันนี้นกก็หาซื้อจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ค่ะมี เด็ดออกมาได้แบบนี้แล้ว ฝักใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะนำไปล้างนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าเมล็ดสีแดงแล้ว มีเวลาเก็บควรจะรีบเก็บค่ะ เพราะว่าจะมีศัตรูตัวฉกาจก็คือเจ้ามดเนี่ยแหละค่ะ เขาจะมากินเยื่อเฉยๆไม่มานะคะ จะต้องคาบเมล็ดของเราไปด้วย นกเคยปล่อยไว้แล้วไม่เหลือเลยสักเมล็ดหนึ่งนะคะ เราก็จะนำมาล้างแบบนี้ เพื่อที่จะเอาเยื่อผลที่เห็นเป็นสีชมพูค่ะออก ล้างเพื่อเราจะได้เอาเนื้อผลของเขาเนี่ยออกให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเนื้อผลยังเยอะอยู่นะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เราเพาะไปเนี่ยอาจจะเกิดราขึ้นได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ก็ล้างมือเบาๆนะคะ ไม่ต้องบี้แรงนะ ในรูปอาจจะเห็นว่านกบี้แรงแต่จริงๆแล้วไม่นะคะ ต้องเบาๆมือ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เอ่อ เมล็ดอาจจะแตกได้นะคะ แคคตัสบางสายพันธุ์สำหรับฝักเมล็ดอาจจะไม่จำเป็นต้องล้างนะคะ แต่ว่าสำหรับสายพันธุ์ที่มีเนื้อเยอะแบบนี้ควรจะต้องล้างค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เยื่อสีชมพูอะค่ะ พยายามเอาออกให้หมดค่ะ อันนี้ยังไม่หมดนะคะ ต้องไปล้างต่ออีก หนึ่งฝักของฝักยิมโนนะคะ อาจจะให้เมล็ดได้ตั้งแต่ สามร้อย เมล็ดจนถึง สี่ร้อย เมล็ดเลยค่ะ หรือบางฝักอาจจะมากกว่านั้นด้วย นี่ต้องไปล้างต่อให้เนื้อเยื่อออกให้หมดนะคะ อย่างที่นกบอกไปพยายามเอาเนื้อของผลเขานะคะ ออกให้หมด หลังจากที่เรานำเนื้อผลเขาออกเกือบหมดแล้วนะคะ ก็จะนำไปตากแดดให้แห้งสักหนึ่งแดดค่ะ อันนี้ถ้าใครมีโรงเรือนก็ตากไว้ในโรงเรือนเลยนะคะ จริงๆก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องตากไว้ใต้โรงเรือนก็ได้ ตากไว้กลางแจ้งก็ได้นะคะ นี่ฤดูฝนก็เอาให้ปลอดภัยก่อนค่ะ หนึ่งฝักได้เมล็ดเยอะมากๆเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เมล็ดของยิมโนธรรมดา แต่เชื่อไหมคะว่าราคามูลค่าของเขาเนี่ยก็ไม่น้อยไปกว่าต้นเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเก็บค่ะใส่ซองซิปไว้ มูลค่าต้นอาจจะเพียงแค่ร้อยกว่าบาทนะคะ แต่สำหรับฝักเมล็ดเนี่ยเราสามารถทำเมล็ดได้หลายครั้ง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องสร้างรายได้ให้เราได้เรื่อยๆแน่นอนค่ะ วันนี้นกขอยกตัวอย่างยิมโนนะคะ แต่จริงๆแล้วเมล็ดแคคตัสทุกชนิดเนี่ยเราสามารถเก็บมาแล้วก็สร้างเป็นรายได้ได้นะคะ ทุกชนิดเลย ส่วนในเรื่องของวิธีการขายนะคะ วันนี้นกยังไม่ขอพูดถึง วันนี้เราพูดถึงการเพิ่มมูลค่าของเมล็ดยิมโนค่ะ ราคาขายนะคะ สมมติว่าถ้าเรามีสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมล็ด ก็จะขายที่ ห้าสิบ บาท ถ้าสมมุติว่าเรามีสัก ห้าร้อย เมล็ดนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถสร้างรายได้ได้เกือบเกือบสองร้อย อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นคอนเซปต์นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มจากไม้ที่มีราคาที่แพงๆค่ะ เพราะว่าถ้าไม้ที่ราคาแพงๆ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขาเนี่ยจะราคาสูงมาก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ที่เราจะสร้างรายได้จากงานที่เรารักนะคะ ขายแคคตัสไม่จำเป็นที่เราจะต้องขายเฉพาะต้น เมล็ดก็สามารถขายได้ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะหารายได้เสริม สำหรับการขายเมล็ดแคคตัสก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ที่เรามีแคคตัสต้นแม่อยู่แล้วนะคะ โอกาสถัดไป นกจะมาแชร์วิธีการสร้างรายได้จากแคคตัสที่เรารักด้วยวิธีการอื่นๆ เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ